ขยมอย่างเดียวเพชรกำนันนี่
โอ้
เพชร
โอ้ย
นี่ลูกนี้แหละลูกนี้แหละเป็นลูกเก่งของเขาครับน่าจะมีการเส้น หัวหมู ได้ข่าวจากหมวดรอดว่างั้นแหละ หลังสงกรานต์ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปเส้น เอาดูคนนี้ ดูก่อน
มาแล้วครับยกที่3ครับ
เอาครับ
หนีต้องมีอะไรดีแน่นอนครับอาจารย์ครับ
ยกดำเปิดด้วยซ้ายหน้า มันจะศึกเดิน ดูล่ำบึกเลยครับมันจะศึกและจะเล็กโลดเตะขวาเอาเจแข้งขวาคืน นี่มันจะไปยากยังไงตีไป ยกดำเย็บมันจะศึกเตะขามา
มวย หนักๆแรงๆแบบนี้นี่ต้องรอใจเย็นๆครับแฟนหมัดแฟนมวยครับ แต่อย่าหลับตาอย่าเผลอแล้วกันครับ แม้แต่นักมวยนี่ก็อย่าหลับตาอย่าเผลอครับ พี่น้องแฟนหมัดแฟนมวยที่กำลังดูกำลังชมอยู่ก็อย่าเผลอครับตู้ก็มาแล้วครับ ของบัญชาศึกนี่หนักทุกลูกครับ โดยเฉพาะหมัดกับศอกครับต้องรอลุ้นแหละครับว่าจะ แผลไหนจะสร้าง ความกดดันให้ทางด้านยกดำ ได้มีความรู้สึกบ้างครับ แต่ความ เป็นมวยที่ ใช้อาวุธความยาวของตัวเองนี่เป็นประโยชน์ ลูกถีบลูก มาแล้วครับศอก
โอ้โห อย่างเมื่อคืนนี้ก็ ไอ้เจ้า ปฐมอสนาเพื่อนร่วมค่ายหยกดำก็พลิกชนะเพชรกำนันนะศิษย์ผู้ใหญ่วิรันไปเมื่อคืนที่กุดหวาย ก็ทรงนี้แหละครับ ต้นนี้ โดนหมัดโดนแข้งไปหลายดอกหลายเม็ดพอยกสี่ตั้งเราได้ครับก็ตีเข่าขยมอย่างเดียว เพชรกำนันนี่
โอ้
เพชร นี่ลูกนี้แหละลูกนี้แหละเป็นลูกเก่งของเขาเลยครับบัญชาศึกครับ
บอกแล้วครับ
โอ้โห
ใครที่กำลังหลับตาหรือว่าหันไปมองทางอื่นนี่ดูไม่ทันครับว่าแผลไหนครับอาจารย์ครับ
นี่ ลูกนี้แหละเป็นลูกน่ากลัวครับลูกฮุกซ้ายแม่ ซ้ายดิก้าวโพดำบอดเทรนมากับมือครับก้าวโพดำ
เดี๋ยวนี้นี่รู้สึกว่าจะขึ้นกรุงเทพบ่อยแล้วครับ
ศอกครับ กึ่งศอกกึ่งหมัดโอ้
ไม่นานนี่น่าจะพาไปเข้าเมืองกรุงด้วยนะครับนี่
โอ้
วันที่
ของจริงของจริง
4 แม่นั่นแล้วไง เดือนหน้านี่
ครับ
เดี๋ยวมี4 เมษายนนี่น่าจะได้ขึ้นกรุงเทพแล้วครับบัญชาศึก
มีรายการที่ปราสาทช่างปีนะวันที่ 6บัญชาศึกเจอพยัคฆ์ศรีขอเพชรแสงทอง 6 มีนาคมปราสาทช่างปีฮะ
อ๋อเพชร
รายการใหญ่ครับ วันนั้นก็ มีทั้งเดินชนเล็กแดงดงรักพงศตวรรษอวัฒนาด้วยนะ น่าดูมาก 6 มีนาคม ปราสาทช่างปี